ครับก็สวัสดีครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมีเทคนิคดีๆมาให้ มาแนะนำกันนะครับ เพราะว่าอาจจะมีประโยชน์กันบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการ ทำงานแบบ สอง แบบเปิดภาพสองภาพนะครับ แต่ว่าจะเปิดในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อ ง่ายแก่การทำงานสมมติว่าผมจะลบรูปนี้ตัวนี้นะครับออกนะครับ กับตัวนี้นะครับ ก็อย่างว่านะก็จะแนะนำคำสั่ง ลบด้วยนะครับแล้วก็จะแนะนำเทคนิคใหม่ๆไปด้วยนะครับ ก็ให้เราเอา ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับปลดล็อกไปก่อนนะครับ ครับ จากนั้นให้เรามาที่ตัว Windows นะครับ Arrange นี่นะครับ แล้วก็มาที่ New Window for เดี๋ยวก็จะเป็นชื่อรูปภาพของเรานะครับ ก็เรากดไปนะครับ ทีนี้ก็มันก็จะมี 2 ภาพแล้วนะครับ 2 ภาพ นะครับ คราวนี้นะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ Windows อีกครั้งหนึ่งนะครับ Arrange นี่นะครับ แล้วก็มาที่ Two Up Vertical นี่นะครับนะครับ ครับ มันก็จะ เราจะได้ภาพ 2 ภาพแล้วนะครับ ก็จะมีภาพนะ อันนี้ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันก็เหมาะกับ การใช้งานก็คือถ้าเราต้องการลบตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะลบจะดูตัวนี้ได้ด้วยว่า มันอยู่นะอยู่ตรงช่วงไหนหรือว่าเราลบไปแล้วหรือยังนะครับ ครับวิธีทำก็ไม่ยากนะครับ คราวนี้ก็ให้เรามาที่ตัวนี้นะภาพแรกนี่นะครับ เรามาที่ซูมนี่เลยนะครับซูมบวกนะครับ ซูมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คืออันนี้ผมไม่อยากซูมมากเพราะว่าอย่างว่า คอมไม่ค่อยดีนะครับ ซูมมากเดี๋ยวภาพมันจะขาวหมดนะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ที่มาที่ตัวนี้ นะครับ hand tool นี่นะครับ hand tool นะครับ ก็ คราวนี้เราก็อันนี้มาลากมาใกล้ๆนะครับ ถ้าคอมใครดีๆจะขยายอีกก็ได้นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะลบไปตัวนี้ออกกับตัวนี้นะครับ วิธีลบมันก็ที่เคยแนะนำกันไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะลบได้เลยนะครับ อันนี้ที่ยังไม่ได้แนะนำก็คือตัว stamp นี้ stamp นะ clone stamp tool นี่นะครับ ก็คลิกเลยนะครับ อันนี้เราก็ให้เรา คลิกที่แป้น Ultimate นะครับ Ultimate หรือแป้นหรือว่าแป้น ALT นะครับ ไม่รู้เขาเรียก Ultimate หรือบางทีก็เรียก Alternate นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่เรียกนะครับ ก็กดแป้นครั้งหนึ่งครับ จนกระทั่งเป็นรูปนี้เราก็คลิกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยแล้วคราวนี้เราก็ นะครับ กดแป้นแล้วเราก็ ปล่อยนะครับ นะครับ อันนี้เราก็ ไปแล้วนะครับ หมดไปแล้วนะครับ ก็อันนี้เราก็สังเกตดูตรงนี้เห็นไหมครับว่าหายไปแล้วนะครับ ตัวนี้หายไปแล้วครับ นะครับ คราวนี้นะคราวนี้ ตัวนี้ถ้าใครจะใช้ตัว นี้ก็ได้นะครับ ตัว Spot Healing Brush Tool ก็ได้นะครับ เราก็แค่ลากขึ้นไปเลย เห็นไหมครับ หายไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเก็บพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ ออกไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ คือ มันง่ายต่อการทำงานนะครับ มันง่ายต่อการทำงานนะครับนี่ครับ คือตัวนี้หายไปหมดแล้วนะครับ เห็นไหมไอ้ที่ข้างหลังเนี้ย นะครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับในการ ทำนะครับ เขาเรียกเป็นการทำงาน โดยการใช้ Windows นะเปิดหน้าต่าง Windows มานะครับ แล้วก็ เปิด เขาเรียกแล้วก็นำภาพเนี่ยมาใส่ในหน้าเดียวกันนะครับ เพื่อประโยชน์ในการทำงานนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะตัวนี้ เราก็สามารถที่จะ ไปมองหาตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้คือมันก็จะขยายใหญ่จนแบบว่า เราสามารถที่จะทำงานได้นะเห็นไหมครับนี่ตัวนี้เห็นไหมครับ นะครับเราสามารถที่จะไปใช้ Spot Healing หรือจะใช้โคลนก็ได้นะครับ Clone Stamp นี่ก็ได้นะครับ มันก็ได้ทั้งสองอย่างหรือว่าเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ได้ เพราะว่าเคยแนะนำไปแล้วนะครับ พวกนี้เคยแนะนำไปแล้วนะครับ ก็ ลองไปทำกันดูนะครับ ครับวันนี้ผมก็ แนะนำ การ ทำงานเทคนิคนะครับ เทคนิคการเพิ่มเทคนิคในการทำงานง่ายๆนะครับก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับ คนที่ ต้องการ การทำงานที่แบบ มันสะดวกสบายหน่อยนะ อย่าลืมนะเวลาเราขยับภาพเราต้องใช้มือตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับนะ เวลาที่เราขยับภาพนะเราต้องใช้ มือตรงนี้อย่างเดียวนะครับ เวลาขยับนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันง่ายกว่าการใช้ตัว Move to นี่นะครับครับวันนี้ผมก็แนะนำเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ